สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะแนะนำสินค้าใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไม่ใช่ทีวีนะครับผมของซัมซุงนี่แหละ โปรเจคเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่า The Freestyle นะครับThe Freestyle นะครับผม นะ ขยายภาพสูงสุดได้ 100 นิ้วนะครับ มีลำโพงในตัว ครับ แล้วก็ตัวนี้หมุนได้ครับ 180 องศาเลยนะครับ ซ้ายหมุนขวาได้เลยนะครับ ฉายลงพื้นฉายขึ้นเพดานได้เลยนะครับนี่คือรูปแบบของมัน ครับ ในตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับผม ความสว่าง 2,000 ลูเมนนะครับผมห้องจะต้อง มืดนิดนึงนะครับผม มืดนิดนึงนะครับถ้าคนเล่นโปรเจคเตอร์จะรู้ดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีระบบปฏิบัติการในตัวเลยนะครับ เป็น Tizen OS นะครับ สามารถควบคุมผ่านรีโมทนะครับ จะดูหนังหรือว่าดูพวกแอปพลิเคชัน YouTube Netflix VIU iQIYI อย่างนี้ได้เลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ 34,990 นะครับผม ราคาเปิดตัวนะครับ สามารถไปเลือกดูตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับ อันนี้ระยะดูระยะวางนะครับ ระยะวางอยู่หน้าร้านมันจะไม่มีพื้นที่วาง ก็สามารถวางได้แค่1 ฟุตนะครับ1 ฟุตก็สามารถทำหน้าจอได้ถึง8 นิ้วนะครับผมประมาณ 8 นิ้วนะครับนี่ ถ้าอยากให้ใหญ่กว่านั้นต้องขยับออกมานะครับผม ขยับออกมา ประมาณ 3 เมตร ก็จะได้ประมาณ 100 นิ้วนะครับผม ส่วนอุปกรณ์เสริมจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ มีอะไรบ้างแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่มีตัว ครอบเลนนะครับ เพื่อสร้างสีสันนะครับผม ตัวครอบเลน เมื่อซื้อวันนี้นะครับผมเราจะมี outdoor case ให้นะครับผม outdoor case แถมฟรีให้เลยนะครับ ปกติจะต้องซื้อเพิ่มนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้ สามารถใช้ใส่ผนังได้เลย โดยไม่ต้องใช้จอก็ได้นะครับผมร้องคาราโอเกะหรือว่าต่อเสียงไปหา soundbar ร้องคาราโอเกะลำโพงเครื่องเสียงปาร์ตี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบาย สำหรับโปรเจคเตอร์พกพาตัวนี้ The Freestyle นะครับ 2022 ขอบคุณที่รับชมนะครับ